การ ปลาท่องโกไม่มีเนาะ ครับก็ ท่านอิ่มท้องแล้วก็ค่อยอิ่มบุญนะครับ ร่วมกันในวันนี้อีกสักครู่หนึ่งพระภิกษุสงฆ์จากวัด ผาสุการามก็จะเดินทางมาถึง นะครับเราก็จะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร ครับเมื่อเสร็จแล้ว แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทำบุญตักบาตรแล้วเวลาเก้านาฬิกาก็จะเป็นพิธีเปิดวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ นะครับจากนั้นก็จะมีการทำบุญเลี้ยงพระเพลถวายพระทหารแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะครับเรียนเชิญทุก
เอาอีก ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะตั้งน้ำเต้าหู้ ใช่ค่ะ มีคุณครูคนสวยของเราคอยบริการ
ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจาก อดีตท่านผู้ในการประชาเบาใจ นะครับท่านผู้ในการเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาล บ้านสุขสำราญ นะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรในภาคเช้าวันนี้ด้วยเช่นกัน นะครับ แล้วก็มีผอ.คณะพจน์วิรามา แล้วก็ คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนคณะครูทุกท่านนะครับร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้ครับสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีทำบุญตักบาตรในภาคเช้าวันนี้ก็ขออนุญาตเรียนว่าทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็จะเป็นการ พิธีเปิดวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนนะครับ เทศบาลบ้านสุขสำราญ สิบเก้า ธันวาคมลานหน้าเสาธงของโรงเรียนเทศบาล บ้านสุขสำราญคุณครูพิจิตราธานีนะครับครูเกษียณ ของโรงเรียนก็มาร่วมบุญกุศลเช่นเดียวกันในวันนี้นะครับหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็เป็นบุญกุศลร่วมกันเรียนเชิญทุกท่านนะครับสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีทำบุญตักบาตรนะครับวันนี้ทางเจ้าอาวาสที่
ทางประธานสงฆ์ ที่มารับ อาหารบิณฑบาตในวันนี้แต่ทุกๆท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้ การทำบุญ ในทางพระพุทธศาสนา การทำจิตให้สงบ จิตให้สงบจิตเราสงบแล้วจะเกิดปัญญา
วันวันตรายโย สุขี เท คา โยโก
ดิฉันขอเป็นตัวแทนคณะครูนักเรียน ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ดังคำกล่าวที่ว่าเรียนสนุกสุขสำราญงานสำเร็จ มีอายุครบ หกสิบแปด ปีในวันนี้ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ท่านผู้ปกครอง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ลูกหลานของเราน่ารักในการที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะดูแล ครอบครัวของตนเอง ดูแลชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นสถาบันแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นสถาบันหนึ่งซึ่งเทศบาลเมืองวารินชำราบของเรานั้นมีความภาคภูมิใจที่เรามีโรงเรียนในสังกัดของเราสามโรงเรียนและเทศบาลบ้านสุขสำราญนั้นเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครองได้ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเล่าเรียนในสถาบันแห่งนี้ ของสภาเทศบาลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านคณะกรรมการสถานศึกษาก็เป็นผู้ที่ มีความรู้และมีประสบการณ์ในการที่จะให้คำแนะนำหรือส่งเสริมในด้านกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนและคณะครูของเราให้มีความพร้อมในการที่จะส่งเสริมลูกหลานของเราให้เป็นคนดีของสังคมและเป็นคนที่เก่งและเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถสืบต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือท่านผู้ปกครองมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการดูแลลูกหลานของเราที่อยู่ที่บ้านและส่งบุตรหลานให้เข้ามาศึกษาในสถาบันในโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองวารินของเรานั้นก็ผมขอกราบเรียนว่าเรามีความพร้อมอย่างยิ่ ในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุนลูกหลานของเราให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพของสังคมสืบต่อไป เพราะฉะนั้นโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญของเราเป็นอีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านผู้ปกครองตลอดจน ผู้ที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ และผู้ที่ไม่ได้มาศิษย์เก่าของเราหลายรุ่น หลายสมัยผ่านพ้นไป ออกจากสถาบันแห่งนี้ไปต่อยอดและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ไปประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรา เพราะฉะนั้นสถาบันแห่งนี้เป็นอีกสถาบันหนึ่ง ซึ่ง ถือได้ว่าเป็น สถาบันคู่บ้านคู่เมืองของเรา ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ประสบความสำเร็จ และรุ่นจากนี้ไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ลูกหลานของเรา ส่วนหนึ่งที่ได้รับทุนการศึกษา ผมขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณผู้ที่สนับสนุนทุนการศึกษา เพื่อที่จะส่งเสริมและเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ลูกหลานของเรา ในการที่จะเป็นตัวอย่างที่ดี ในการที่จะเป็นเด็กที่ดี ตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน และเมื่อจบจากสถาบันแห่งนี้ไปก็สามารถที่จะต่อยอดในการที่จะไปศึกษาต่อ และก็จะประสบความสำเร็จในที่สุด ผมต้องถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับคณะครูบาอาจารย์ของเรา ซึ่งวันนี้หลังจากนี้จะได้รับมอบเกียรติบัตรปฏิบัติงานหน้าที่ดีเด่นในหลายๆ หลายๆกิจกรรมด้วยกันที่คุณครูของเราได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะ สะสมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมอบให้กับบุตรหลานของเรา เพราะฉะนั้นกับผมถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของลูกหลานของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองหัวหินของเรา และโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งทำให้เรามีความภาคภูมิใจว่าในท้องถิ่นของเรานั้นมีสถานศึกษาที่ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจและลูกหลานของเรานั้นประสบความสำเร็จจากการศึกษาเล่าเรียนในสถาบันแห่งนี้ และบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วกับผมขอถือโอกาสนี้ได้เปิดวัน รำลึกนึกถึงวันคล้ายวันสถาปนาหรือวันเกิดของโรงเรียนของเรา และเราจะร่วมกันในการภาคภูมิใจในการที่เราได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ลูกหลานของเราทุกๆคนนั้นเป็นคนดีของสังคม เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ และเป็นคนที่มีคุณภาพที่จะดูแลท้องถิ่นและชาติบ้านเมืองของเราสืบไป ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ